สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับก็หลังจากที่ผมได้เห็นข่าวนี้แล้วนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับส่งข้อมูลมาให้ว่าผู้หญิงในรูปนี้เป็นใครบ้างนะครับผมแล้วคนในรูปนี้เป็นใครบ้างเนาะก็ซึ่งบอกตังต้นเลยนะครับว่าผมไม่ใช่คนเชียงรายแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนในรูปเนี่ยเป็นใครบ้างแล้วก็มีเพื่อนๆส่งมาให้ข้อคุณคมากๆขออนุญ,ญาตอาธิบายนะครับผม เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมคือเอามาจากเพจเว็บไซต์ก้าวไกลนิวเลยนะครับซึ่งตาม YouTube ที่เราไปดูกันนั่นแหละเขาเขียนว่าแบบนี้ครับเดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้เพื่อนเข้าไปดูกันเองได้นะครับของช่อง YouTube ที่ผมเอาเข้ามานั่นแหละ คือผมเห็นข่าวนี้แล้วผมก็คือว่าไม่สบายใจผมไม่รู้ว่าคนในพื้นที่เขาแฮปปี้กันหรือเปล่านะเพราะว่าผมเห็นอยู่สองสคนนะมาคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนในพื้นที่นะเป็นคนอยู่เขตสามเหลี่ยมช่องคําเลยเปนคนอยู่เชียงแสนเลยก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะมีแต่วพวกโลกสวยกลัวบอนคาสิโนโน่นนี่นั่นตอนนี้เขาลบคอมเมนต์ไปละซึ่งผมก็อยากบอกให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าบอนคาสิโน ผมจะพูดนะครับบ่อนคาสิโนมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับผมแล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดมาเราเข้าใจเรารู้นะครับถ้าใครที่รู้จักเชียงรายก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีว่ามีบ่อนคาสิโนอยู่เชียงรายอยู่แล้วที่ไม่ใช่เชียงรายนะครับแต่มันอยู่ฝั่งพมา่าคุณข้ามท่าขี้เหล็กไปบริเวณด่านท่าขี้เหล็กเดินไปสักหนึ่งกิโลเมตรตรงซ้ายมือคุณจะเจอ Cas Ar ure, Ar ure ort, คาสิโนอาลัวอารัวรีสอร์ทนะฮะ ซึ่งอารัวรีสอร์ทมันก็คือบ่อนคาสิโนซึ่งเปิดมานานแล้วนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของเราก็รู้กันอยู่นะครับเป็นของอดีตรัฐมนตรีท่านนึงปัจจุบันไม่รู้เขาขายไปหรือยังคือของคุณเฉลิมอยู่บำรลุงผมรู้มากกว่านั้นอีกแล้วถัดขึ้นไปอีกขับรถไปอีกนะครับฝากด่านท่าคิเิกขับรถไปอีกประมาณสักไม่น่าจะถึง5กิโลนะครับก็จะมีอีกคาสิโนหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะผมจําไม่ได้คือขออภัยนะผมจําไม่ได้จริงจําชื่อมันไม่ได้ฮนะซึ่งถามว่าผมเคยไปไหมไม่เคยไปไม่ต้องเป็นต้องเคยไปครับพอคุณข้ามด่านไปก็จะมีชาวพมา่ามาบอกว่าเล่นคาสิโนไหมอันนั้นอันนี้อันนั้นแต่ที่อล,ลัวนี้ผมเคยไปนะแต่ผมไม่ได้ไปเล่นนะทุกคนนะเคยไปพักที่นั่นนะฮะอันนี้จบนะแล้วจริงๆที่ท้าคิลิกไม่ได้มีแค่ตรงนี้ ผมแม่งคนอยากรู้เวยมีค่ามีแต่อันนี้ผมเคยขึ้นไปมันมีทั้งหมดสามสี่ที่อีกที่หนึ่งนะครับพูดถึงถท่ากิเลกนะครับมันจะมีอีกอันนึงอยู่บนเนินเขาอ่านี่คาสิโนนะครับแล้วก็อีกอันนึงมันจะมีที่หนึ่งอยู่บนตึกอ่านะครับคือผมไปหมดเลยนะรุยนะแต่ผมไม่ได้เล่นเราไปกับคนอื่นเขาคนอื่นเขาเล่นกันผมก็ไปมันไปกินอะไรฟรีนะทุกคนนะมีอะไรต้อนรับให้ฟรีเลยนะครับจริงๆครับผมคาสิโนไม่มีอะไรน่ากลัว แต่ผมขอญอาตถามเพื่อนๆนิดหนึ่งว่าคุณจะเอาชนะเจ้ามือเขาได้หรอนะฮะบางคนบอกว่าแนะนําให้เปิดคาสินโนในประเทศไทยประเทศที่ร่ารวยเขาเปิดกันมาหมดแล้วยกตัวอย่างให้ผมดูนะครับสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินเปิดมาหมดแล้วแล้วผมขอถามเพื่อนๆนะครับว่าแล้วประเทศที่เปิดแล้วเขาล่ารวยกันไหมเขาล่ารวยมันไหม คือทำไมเราถึงไม่แนะนำให้เปิดคาสิโนจริงๆนผมไม่ได้ซีเรียสน,นะเปิดก็ได้ถ้าคุณมีเรื่องการจัดการที่มันดีพอแบบการจัดการให้มันดีๆพอแล้วคาสิโนนั้นเป็นของรัฐบาลผมสนับสนุนแต่คาสิโนนั้นต้องไม่ใช่ของเอกชนนึกออกไหมครับคือพอเป็นของเอกชนเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับมันน่ากลัวนะฮะแต่ถ้าเป็นคาสิโนของรัฐบาลเหมือนหวยเหมือนลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของรัฐบาล ทุกคนแม่งแฮปปี้ไม่มีใครโกงกันโน่นนีแ่แล้วผมถามหน่อยถ้าเกิดรัฐบาลเราจะมอมเมาประชาชนด้วยการที่เปิดบ่อนคาสิโนผมว่ามันดีเหรอครับมันดีเหรอครับผมถามจริงเหมือนที่ผมถามว่าถ้าเรามีคาสิโนแล้วประเทศเรารวยขึ้นไหมคุณดูพามา่ารวยขึ้นไหมครับคุณดูกัมพูชารวยขึ้นไหมกัมพูชาที่เกาะกงนะฮะกัมพูชาที่เกาะกงมาตรงนี้อีกที่กัมพูชาที่เกาะกงก็มีบ่อนคาสิโน คนที่ไปเล่นคือคนไทยเรานี่แหละครับผมคนไทยนี่แหละเหมือนกันที่ถ้าคิเล็กก็คนไทยนี่แหละข้ามไปเล่นแล้วก็ไอที่เปิดอยู่ทุกวันเนี่ยไอบ่อเต็นบ่อแก้วน่ครับผมที่สามเหลี่ยมทองคําเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยครับผมถามหน่อยไอที่ไอเจ้าเวยเนี่ยไปจับมือกับเจ้าเวยเนี่ยนะครับแน่นอนอยู่แล้วไอตัวเนี่ยไอเจ้าเวยเนี่ยใครยอยากไปท่องเที่ยวมันยินดีต้อนรับทั้งนั้นมันเวลข้ามทั้งนั้นไม่จําเป็นต้องเชียงรายหรอกครับผม นะไม่ต้องเป็นต้องเชียงรายทุกทั่วประเทศทั่วไทยนี่แหละมันยินดีต้อนรับหมดเพราะมันทําธุรกิจพ่อค้าจริงๆจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีเลยแต่ผมไม่เข้าใจนะผมไม่เข้าใจจริงๆว่าคนใหญ่คนโตของเชียงรายเนี่ยคุณไม่รู้จริงๆรอครับว่านี่คือเจ้าพ่อยาเสพติดที่ทั่วโลกต้องการตัวนะครับที่ต้องการจับตัวมากที่สุดอยู่จีนยังอยู่ไม่ได้นะฮะ อันนี้พูดตรงเลยนะว่าคนที่ไปจับมือร,ร่วมมือกันเนี่ยจริงๆนะผมอายแทนนะผมเป็นคนไทยแแท้ผมยังอายแทนเลยอันนี้เขาบอกว่าเป็นประธานผู้หญิงคนนี้นะครับทั้งสองท่านนี้นะขออภัยนะครับผมอ่านตามข่าวเลยนะขออภัยเดี๋ยวผมอ่านให้เพื่อนฟังอบอกภาคธุรกิจท่องเที่ยวเชียงรายพร้อมจับมือสปปลาวเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคําบุกตลาดท่องเที่ยวอาเซียนเชื่อมไทยแล้วก็เวียดนาม เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะเราบอกว่าวันที่27มกราคมปี2 5 6 7ดรบัวคงนาม,มะวง์นะครับจาแข็งบ่อกแก้วสวปปลาวเป็นประธานเปิดการประชุมการนำเสนอเรื่องแหล่งท่องเที่ยวที่จะสามารถรองรับการท่องเที่ยวในระดับอาเซียนได้โดยมีคณะผู้บริหารแข็งบ่อกแก้วผู้จัดก,การเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำคิงโรมันนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของ,ของสปปลาวนำเรื่อง การท่องเที่ยวโดยมีผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนำเที่ยวจากจีนลาวเวียดนามและประเทศไทยเข้าร่วมซึ่งฝ่ายไทยมีนานงงยาวเนตรประสิทธิ์ นายกสมาคมสัมพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนายวิโรธชายา,ยายนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดเชียงรายนางประทุมพรแก้วคํานายกสมาคมมรคุเทศไกด์เชียงรายและตัวแทนสมาคมเครือข่ายท่องเที่ยวเอเจนต์เชียงรายตัวแทนสมาคมส่งเสริมการผูปกอบการอาหารเชียงรายเข้าร่วมโดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมโรงแรมแห่งแห่งดอกนิ้วคำเขตเศร,รษฐกิจพิศเศษสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าคิงโรมันนะครับนอกจากนี้เจ้าเวยประธาน เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำได้ร่วมในการประชุมนำเสนอข้อมูลด้านท่องเที่ยวและเป็นสักขีพยานในการลงนามความร่วมมือระหว่างหัวหน้า,าแผนการท่องเที่ยวเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำคิงโรมันกับผู้ประกอบการถ่ายภาพสาป,ปลาวและชม,ม Big รมบิ๊กไบค์สป,ปลาวเพื่อเผยแพร่เรื่องราวการท,าท่องเที่ยวเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าคิงโลมัน โดยดรบัวคงนามมาวงนะครับเจ้าแขวงบ่อกแก้วสปลาว,าวกล่าวว่าปัจจุบันแขวงบ่อกแก้วมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในทุกเดือนโดยเน้นไปที่สถานที่ท่องเที่ยวเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเดือนทองคำหรือว่าคิงโรมันการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวยงามการท่องเที่ยวเชิงกีฬากลอฟและอื่นอีกมากมายทั้งนี้การท่องเที่ยวการเดินทางเข้าไปยังแขวงบ่อกแก้วสปลารสะ์สูสม,มากยิ่งขึ้นทั้งยัง ผ่านน้ำผ่านแม่น้ำโขงเชียงแสนเชียงรายท่ากาศยานมาสนามบินที่พร้อมให้บริการและเดินทางในหลากหลายช่องทาง โดยจะเห็นได้ว่างานเทศกาลดอกนิ้วคำครั้งที่21จัดขึ้นระหว่างที่26-28มกราคมนั้นเป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวได้มากขึ้นและเป็นการจัดงานยิ่งใหญ่รวมทั้งได้รักษาประเพณีวัฒนธรรมเอาไว้ดังนั้นขณะนี้แขวงบ่อกแก้วและเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำคิงโรมันพร้อมแล้วที่จะรับนักท่องเที่ยวทุกประเทศเข้ามาท่องเที่ยวเมืองแห่งนี้ทางด้านนางนงเยาวเนตรประสิทธิ์นายกสมาคมพันธ์ นายกสมาคมสาพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า การประชุมนำเสนอครั้งนี้ของแขวงบ่อกแก้วสปปลาวเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำทองคำถือว่าเป็นผลดีต่อจังหวัดเชียงรายเพราะถือว่าการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสองประเทศที่มีชายแดนติดกันเพราะเมื่อมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นก็จะเดินแวะเที่ยวจังหวัดเชียงรายด้วยก่อนเดินทางไปข้ามไปยังแขวงบ่อกแก้วสปปลาวและเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำหรือไม่ก็จะเดินทางมาต่อเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายเพราะเชียงรายมีจุดขายอยู่แล้วโดยเฉพาะวัดล่องคุณ บ้านดํารวมทั้งการจัดกิจกรรมที่หลากหลายดึงดูดท่องเที่ยวรวมทั้งผลงานด้านศิลปะระดับโลกและจากผู้ที่ได้พูดคุยกับทางเจ้าหวยาประธานเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำอ่านอกรอบทราบว่าอนาคตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคํายังจะจัดทําเรือสํารานขนาดใหญ่ในแม่น้ําโขงเพื่อเดินทางท่องเที่ยวต่อแนวลำน้ําโขงอีกด้วยอ่านี่ครับผมก็ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่านางนงยาวเนตรประสิทธิเ์เขาบอกเป็นนายกสมพันธ์การท่องเที่ยวภาคเหนือนะก็น่าจะไม่ใช่หน่วยงานราชการนะทุกคนนะก็คือน่าจะไม่ใช่หน่วยงานราชการเป็นภาคเอกชนภาคธุรกิจนะฮะก็แน่นอนนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเขาเป็นภาคธุรกิจนะครับแต่ ก็ยังสบายใจนะทุกคนนะสบายใจได้นะเพราะเธอบอกว่าเธอเป็นนายกสมพันธ์นะครับผมนางนงเยาเนี่ยนายกสมพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะจริงๆนายกสมพันธ์ภาคเหนือนี่คือเป็นราชการไหมอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะนะครับผมแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับผมก็คือไปจับมือกับเจ้าเวิร์อย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมครับ เอาจริงนะผมผมอายแทนนะตรงๆุนะผมพูดตรงเลยนะครับว่านี่คุณจะให้ลูกให้หลานให้คนไทยเนี่ยข้ามไปเที่ยวที่คิงโรมันจริงๆแหละครับปัจจุบันนี้บ่อนคาสิโนก็อยู่รอบประเทศไทยอยู่แล้วนะหลายคนบอกว่าโอ้ยอประเทศอื่นเขาเปิดกันหมดใช่ครับนี่ขนาดยังไม่เปิดคนไทยยังข้ามไปเล่นคุณไปดูเถอะผมเชื่อเลยไอ้คิงโรมันเนี่ยก็คนไทยอยู่เต็ม คิงโรมันเอ่ยตรงตรงตรง,ตรงที่เสียงแสนมันจะมีอยู่สองที่นะทุกคนนะอีกฝั่งพมา่าก็มีอีกคาสิโนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้มาเปิดแข่งกันที่คิงโรมันก็ตอนนี้มีสองที่แล้วนะครับหมายถึงบ่อนคาสิโนที่บอ่อแก้วบ่อเต็นคุณคิดว่ามีอะไรบ้างครับแหล่งอบายามุกทั้งนั้นเลยนะครับแหล่งอบายามุกในนามของนักธุรกิจผมยอมรับเรื่องนี้ได้ถ้าเกิดเขาเป็นนักธุรกิจนะที่ไม่ใช่ข้าราชการนะครับผม อเขาบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะครับในมุมของนักธุรกิจผมเข้าใจได้ว่าเขาต้องการที่จะอืดึงดูดนักท่องเที่ยวนะฮะผมแต่ถ้าเกิดว่าในานามของคนไทยผมไม่ไม่โคตรไม่เห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าไปจับมือเจ้าพ่อยาสิบติดล่ํารวยมาจากการค้ายาสิบติดทั่วโลกนะฮะตัวนี้คือตัวเฮี้ยเลยผมพูดตรงๆเลยนะตัวเอี้ยเลย <c oughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมดูเหมือนดูภูมิใจจังเลยนะที่ได้ไปประชุมร่วมประชุมอะไรอย่างนี้นะฮะนะฮะแล้วก็บอกว่าเชียงยยยนะเชียงรายพะเยาด้วยนะอืมเชียงรายพะเยานะครับแสดงว่าจะหาลูกค้าให้เขาเอาง่ายๆคือหาลูกค้าให้เจ้าเวยนะฮะหาลูกค้าให้เจ้าเวยอ่าแล้วก็ คือคนไทยดังนั้นแหละครับผมอย่าไปหวังว่าต่างชาติเลยผมถามหน่อยคุณเคยเห็นฝรั่งมาเที่ยวประเทศไทยแล้วข้ามไปเล่นคาสิโนเขาไม่จะเป็นครับประเทศเขาคาสิโนเขาแบบเยอะแยะยิ่งกว่าเราลาสเวกัส <Las Vegas, S 2> โอ้โหคาสิโนนะครับต่างประเทศเขาก็มีคาสิโนคือทุกวันนี้ต่างประเทศจริงๆก็ไม่ได้เีใครบ้าคาสิโนอะไรขนาดเขารู้กันหมดแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถเอาชนะเจ้ามือได้นะฮะเราเอาชนะเจ้ามือไม่ได้หรอกนะฮะใครที่คิดอยากไปเล่นคาสิโนนะครับผม คาสิโนเนี่ยมันเหมือนกับคุณสูบบุหรี่คุณกินเหล้านั่นแหละมันจะทําให้คุณเสพติดนะฮะมันจะทําให้คุณเสพติดคุณดูข่าวดีครับผมคุณดูข่าวทุกวันเนี้นะฮะขนาดคาสิโนออนไลน์ออนไลน์นะครับผมคนหมดเนื้อประดาตัวกันอยู่สักกี่คนลองไปดูคลิปผมเห็นคนที่พูดนะครับดีๆเยอะแยะเลยจากคนที่มีประสบการณ์ตรงนะฮะเล่นคาสิโนออนไลน์นี่คือไม่ต้องพิดเลยนะ คือคาสิโนมันหลอกลวงได้ครับทุกคนคาสิโนมันโกงได้นะฮะยิ่งออนไลน์ยิ่งโคตรโกงเลยนะฮะขนาดแจกไพ่ย,ยังโกงได้เลยนะฮะคือจําไว้เลยนะครับเพื่อนๆครับมันโกงคาสิโนนะมันโกงได้อย่าไปคิดว่าคุณจะเอาชนะเจ้ามือได้เผลอๆชนะได้เงินเยอะคุณกลับมาไทยไม่ได้นะครับนะฮะมีใครร่ํารวยจากการเล่นคาสิโนครับผมลองไว้หามาหมผมดูสักคนหนึ่ง ขอคนที่ร่ํารวยจากอาชีพคาสิโนเลยผมเห็นปัจจุบันนี้คนที่ร่ารวยเนี่ยมาจากการที่เป็นเจ้ามือทั้งนั้นเจ้ามือนะไม่ใช่ผู้เล่นนะครับอย่างเช่นพวกโต๊ะบอลต่างๆพวกที่เจ้ามือ,อคาสิโนออนไลน์เห็นไหมที่เขาจับกันอยู่ทุกวเนี่ยเงินเยอะจนไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะครับเงินเยอะจนเอาไว้ในห้องไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนฝากธนาคารก็ไม่ได้รับเงินสดก็ด,ดูปัญหาของมันคืออะไรรู้ป่ะเจ้ามือเงินเยอะจนไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเจ้ามือหวยใต้ดินเอ่ยเนี่ยปาบให้มันได้ก่อนนะฮะ โอ้ก็หัวจะปวดนะครับกับเรื่องนี้นะครับก็เอามาเล่าเพื่อนฟังดูคนเชียงรายผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับคนเชียงรายเห็นดีงามด้วยไหมครับถ้าท่านเห็นดีงามด้วยเรื่องนี้ไม่ผิดนะคนชอบไม่เหมือนกันอันนี้เราเรียกว่าความคิดเห็นเราเรียกว่าทัศนคติแต่เรามาแชร์กันนะครับส่วนตัวผมแล้วไม่เห็นด้วยนะครับแต่ก็ถ้าเขาท่าเอกชนถ้าสมมติคุณอ่านี่เขาเป็นเอกชนใช่ไหมล่ะเขาบอกคุณนงเยานะ เนตรประสิทธิ์ถ้าเกิดแกเป็นนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายถ้าในานามเอกชนผมเฉยๆนะเพราะเข้าใจในานามนักธุรกิจแต่ถ้าเป็นตัวแทนของคนไทยหรือว่าคนตัวแทนของจังหวัดเชียงรายตัวแทนของจังหวัดพะเยาอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าพวกคุณมีความยึคิดเห็นยังไงนะครับอันนี้ท่านไม่รู้จริงๆเหรอครับว่าผมถามจริงนะ่ะมีคนคิดกีฬากลอฟสักกี่คนขออนุญาตถามตรงๆนะคนไทยเล่นกลอฟกันเยอะขนาดนั้นเลยแหะครับ วุ้ยเพื่อนๆไปได้กรอบที่คิงโลมันกันไหมมาไปตีกรอบที่คิงโลมันกันไหมครับน่าจะเป็นแบบเฮ้ยไปตีมอ่อกันที่คิงโลมันกันดีกว่าไหมหรือว่าไปคาสิโนโกันที่คิงโลมันดีกว่าไหม <_ S 2> เพราะตรงนั้นมันไม่มีแหล่งท่องเที่ยวเลยเลยนะครับด้วยความเคารพแหล่งท่องเที่ยวเดียวคือแหล่งสถานความบันเทิงทั้งหลายแล้วถ้าเกิดว่าท่านไปแล้วกเกิดมีปัญหาปุ๊บท่านจะมีชีวิตกลับมาหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับ ว่าประเทศเพื่อนบ้านเรานะครปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์ทั้งหมดนะฮะถ้าท่านไปเที่ยวผมไม่รู้ล่ะท่านอาจจะกินเหล้าเมาขาดสติก่อเรื่องนะฮะท่านคิดว่าท่านจะมีชีวิตรอดกลับมาไหมครับนะฮะก็คือคอ,อยากเห็นคอมเมนต์คนเชียงรายอะ่ะเห็นดีเห็นงามด้วยไม่น่าลบไปเลยอะ่ะขออภยัยไม่ได้แคปไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ได้แคปไว้ด้วยพวกซึ่งผมพอผมผมก็ไปตอบกลับคอมเมนต์เขานะเขานะบอกว่าเนี่ย พวกโลกสวยเขาเขียนว่างี้เขาบอกว่าพวกโลกสวยนะจริงๆคาสิโนไม่มีอะไรเลยนะฮะนี่คือ,อสติปัญญาของคนที่คิดได้เท่านั้นนะฮะสติปัญญาของคนที่คิดได้เท่านั้นใช่ครับถ้าผมเป็นเจ้ามือผมแม่งโคตรดีใจเลยมีคนพูดแบบนี้ถ้าสมมติผมเป็นเจ้าของคาสิโนนะทุกคนนะถ้าผมว่าผมเป็นเจ้าของคาสิโนโอ้ย,อยมีคนคิดแบบนี้ว่าแม่งโคตรแฮปปี้เลยเหมือนคุณซื้อหวยอะอ่ะถ้าคุณคิดว่า คุณซื้อหวยอ่ะปัจจุบันนี้นะเอาง่ายๆคุณคิดแค่คุณซื้อหวยนะเพื่อนๆได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้ครับปัจจุบันนี้นะแต่อย่าลืมนะครับว่าผมซื้อลอตเตอรี่ผมยินดีที่จะเสียเงินให้กับรัฐบาลเพราะรายได้มันเข้ารัฐบาลแต่อันเนี้ยเหมือนที่ผมบอกนะครับรายได้ของการคาสิโนอะไรต่างๆมันเข้ามันเข้าไอ้เจ้าเว่อไอ้เจ้าพ่อคาสิโนตนัวนี้นะฮะคือผมแม่งโคตรไม่เห็นด้วยนะใครอยากจะสนับสนุนก็สนับสนุนนะครับ ด้วยความเคารพนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเพราะช, <primera> ชอบอ่านมากเลยความคิดเห็นในนี้แล้วก็แล,กแล้วก็ชอบอ่านความคิดเห็นของคนที่เห็นต่างนะครับไม่ว่ากันนะไม่ต้องลบหนีก,นก็ได้ครับผมไม่ต้องลบหนีก็คือว่าถ้าคุณกล้าแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับคุณก็ต้องยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นที่ตรงข้ามกับคุณด้วยเช่นกันมีคนมาด่าผมเยอะแยะเลยนะฮะไม่ต้องไปกลัวละครับผมเราสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับขอให้อ่า อย่าไปเล่นบุคคลที่3อย่างเช่นมาด่าพ่อล่อแม่กันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับด่าผมก็ด่าผมนะครับแล้วก็ขอให้อย่าเกินงามนะครับไม่ใช่ว่าเล่นกันถึงอันนี้มันก็ต้องว่ากันด้วยกฎหมายนะครับก็พูดกันด้วยหลักการเถียงกันด้วยความน่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้นะครับอย่าไปใช้ด่ากันออกสัตว์น่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไม่ดีนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆมีความเห็นก็ยังไงก็คอมเมนต์นกันมาเลยกันนะครับคือผมอาจจะพูดนานนิดนึงแล้วเรื่องนี้ผมเห็นเพื่อนๆสนใจกันก็เลยเอามาทําอีกคลิปหนึ่งโอเคนะครับผมสรับคิดนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ